กินแซ่บๆคุณโยม
ใช่ค่ะหนูเย็นสวี
บางทีกินอย่างเงี้ยเราก็ให้ซูมให้เห็นเขา ช่วงกินที่มันแสนอร่อย นะถ้าเห็นทั้งตัวใหญ่ๆกว้างๆเลยเกินไปมันก็ไม่เห็น นะ ไม่เห็นในความน่ารักของจ๋อ ก็กำลังสอนลูกเณรในการถ่ายนะเพราะฉะนั้นโยมจะเห็นว่าเวลาอาตมาภาพถ่ายกับ เวลาลูกเณรหรือว่าใครมาถ่ายจะไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับจะเน้นนะเห็นหน้าจ๋อเห็นรอยยิ้มเห็น อากัปกิริยาต่างๆบางทีก็เห็นเต็มตัวหมด บางทีก็เวลากินอย่างเงี้ยนะเห็นเวลาเขากินหน้าอร่อยเงี้ย ก็จะเห็น นะแซ่บๆคุณโยมเห็นไหม นี่แซ่บๆแซ่บปัญญัง ประธานจ๋อของเรา นะ กินแซ่บๆคุณโยม FC เอารังผึ้งมาให้ <laughs> นึกถึงสมัยจ๋อมาเกาะกงนะโยมนะแล้วก็ เราก็เอาผักยื่นให้บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็แล้วเขาเข้าไม่ได้นะพระปิดหมดเลยบอกโอ้เดี๋ยวลิงเข้าอาจารย์แต่ก่อนนี่คือเราก็ไม่ได้รู้จักเขามากเท่าไหร่คุณโยมแต่อาตมาภาพก็เลยถ่ายเล่นๆเวลามาเกาะกงก็ ได้แต่นั่งมองดูกับข้าวอ่ะโยม มองดูกับข้าวดูอะไรเอาผักไปยื่นให้บ้างก็ได้รับแล้วก็กินของเขานะน่าสงสารคุณโยมนะสมัยก่อนนะ อาตมาภาพก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรส่วนมากก็จะ ให้ธรรมดาให้เพราะความเมตตา นะแต่ว่าให้ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวไม่ว่าจะเป็นกระรอกเป็นไก่เป็นอะไรทุกอย่างคุณโยมสัตว์ทุกชนิด แมลงเล็กๆน้อยๆหงายท้องอยู่บ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าช่วยหมดโยม เขาก็ สัตว์ตัวนึง มีวิบากกรรมจะต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานคุณโยมเขาอาจจะเคยเกิดเป็นคน เขาอาจจะเคยเกิดเป็นเทวดา เขาอาจจะเคยอะไรต่างๆมันมีหมดคุณโยมเราก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานมากันโยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ คุณโยมอย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคุณโยมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ย ท่านนั่งสมาธินะโยมนะท่านปฏิบัติแล้วก็ได้นั่งสมาธิที่น่าจะถ้ำสาริกาคุณโยมนะที่นครนายก ท่านเห็น ปรากฏว่าท่านเนี่ยเห็น ลูกหมาหมาน้อยคุณโยมเดินไปดูดนมแม่ตัวแล้วตัวเล่าท่านก็เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับท่าน ท่านก็เลยได้นั่งอธิษฐานแล้วก็ ทวนดูคุณโยม นะโดยฌานสมาธิท่านก็จึงได้รู้ว่าท่านเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ยท่านเคยปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าคุณโยม โอ้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านเกิดดับเกิดดับมากันเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านเลยว่าโอ้โห ถ้าเราอธิษฐานจะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านได้เกิดเป็นสุนัข เท่าไหร่100 ชาติหรือเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจคุณโยมนะไม่แน่ใจนะข้อมูลตรงนี้ลืมละ นะ เพราะนี้ท่านก็เลยเกิดความสังเวชว่าโอ้ยเนี่ย เราต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเหรอเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีความหลงนะโยมเนาะเราไม่รู้หรอกท่านก็เลยเกิดความสังเวชตัวเองท่านก็เลยจึงอธิษฐานใหม่คุณโยม หลวงปู่มั่นนะภูริทัตโตท่านก็เลยอธิษฐานใหม่ ว่า ท่านจะขอ นะ ปรินิพพาน <laughs> นะไม่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าแล้วนะเกิดความเบื่อหน่ายคุณโยมในโลกมนุษย์มันไม่ใช่ว่าเราจะเกิดมาเป็นคนตลอดนะโยมนะที่นั่งดูไลฟ์สดก็ดีดูคลิปนี้ก็ดี แต่เราไม่ได้ว่าเกิดยังไงนะขนาดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะบุญ วาสนาบารมีท่านขนาดไหนท่านยังเคยเกิดเป็นลูกสุนัขคุณโยม นะเดินไปกินนมแม่ นะ แล้วเราล่ะโยมหาเช้ากินค่ำรักผัวรักเมียก็อยู่เลยบางคนก็เจ้าชู้นะลูกใครเมียใครก็ไม่สนบางคนศีลห้าเนี่ยยังไม่เคยรักษาเลยหรือว่าต่างๆคุณโยมหรือบางคนก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้าง โยมอย่าคิดว่าโยมจะไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่แน่นะขอบอกตรงนี้เลย ดังนั้นว่าอะไรก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นก็ให้มันทำแต่คุณงามความดีนะโยมเนาะนะมันทำแต่คุณงามความดีบุญนี่แหละจะเป็น แก่นสารเป็นสรณะนะให้แก่พวกเรา นะ บุญนี้นะจะหนุนนำผลส่งให้เราเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดภพไหนภูมิไหนก็มันก็จะมีบุญหนุนนำเนาะนะจะตกจะต่ำมันก็มีอะไรหนุนเอง นะสาธุนะ อ๋อหนูถูกหวยวันที่16มีนาจะไปหาจ๋อโอ้โห ขนาดนั้นเลยเลยโยมนะ <laughs> จ๋อกินแซ่บๆคุณโยมนะ